Of kickboxing contested at 159 pounds. Introducing first, fighting out of the blue corner, training out of the Goya Fight Club, holding a fight record of 25 wins and 4 losses. Representing Morocco, Abdelali Zahidi.
เตลาลี
And introducing his opponent, fighting out of the red corner. He is a three-time Glory Kickboxing World Champion, and he is the number 2 featherweight kickboxing contender, training out of Kever's Gym, holding a fight record of 67 wins and 14 losses.
แชมป์คิกบ็อก ซิ่ง 3 สมัย
Representing Armenia,
จากอาร์เมเนียครับ
Marat Grigoryan.
นูนสูงกว่า เอาครับไม่กลัวครับไม่กลัวมารัดด้วยเอาครับไม่กลัวมารัดด้วยครับมีออกอาวุธก่อนเลย โอ้ย เอา โอ้ย
ขยันออกหมัดซะด้วย
เฉียดกรรมการคริสเกือบโดนแล้วเมื่อกี้
สองคนนี้สูงแค่ไหนกรรมการสูงกว่า
โอ้ยโอ้ย โอ้ย กลัวมันจะหมดเลยเด้ไอ้น้ำเงินน่ะ
ได้อยู่หน่วยก้านเขาดีอยู่
มารัดเก็บแรงอยู่
มารักไม่เข้าแขวนยกแรกๆอ่ะ
เอาแทง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโดนเยอะเลย
อุ้ยท้อง โดนท้องรู้สึกจะสะดุ้งเล็กน้อย เอาครับมีสวนเหมือนกันครับกรรมการบอกอย่าโน้มคอแทงเข่า ทีเดียวนะครับทีเดียวนะครับ ฟังผมนะครับ ห้ามโน้มคอตีเข่านะครับ ไอ้โอ้เตะสูง แม่มากัดรัดกลุ่มแน่น โอ้ย
ไอ้นี่นักต่อยมวยไทยนะ
ก็มันต่อยมวยไทย เตะไอ้ยนวิทย์อองน็อกมาไงเรา
อ๋อ เตะกันคอเหรอ
เฮ้ย ไม่ดีนะติดมุมอ้าวโดนโอ้ยหน้าสะบัดเลยครับ เฮ้ย เอาโดนอีกแล้วครับกรรมการเตือนแล้วครับโน้มคอตีเข่าครับ
ติดมวยไทยมาปะ
หักคะแนนไหมเนี่ยหักคะแนนไหมใบเหลืองไหม
มวยไทยอ่ะ
ใช่ดิ เอาโดนใบเหลืองเหรอ
ไม่โดน
อีกทีครับอีกทีนะ
ให้โอกาสให้โอกาส
ตัดคะแนน1คะแนนไม่ใช่เหรอ บอกตัด1คะแนนนะ โดนหักคะแนน1คะแนนนะ เมื่อกี้บอกกรรมการ3มุมมาว่าโดนหัก1คะแนน เท่ากับโดน1นับอะเท่ากับโดน1นับอะ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใบเหลืองอีกครับ ดูยังไม่ค่อยเข้าใจกติกานะครับอับดาลี
ไม่เอาไม่เห็นด้วย โดนเตือน โดนตัวเตือนทั้งมวยทั้งเสียง แตกแล้วพี่แตกแล้ว
โอ้ยมีเข่าลอยเอาโน้มอีกแล้ว
ติดอ่ะ
คีบคออย่างเดียวเลย มันมวยสูงไงติดคีบคอ
อยากแหยงแล้วนะ ถ้าโดนอีกใบแดงปะ
โดนใบแดงก็ไอ้นี่ไง
ปรับฟาว
อาจารย์บุญลาโดนใบแดง เฮ้ย อีกแล้วครับโน้มคออีกแล้วครับ กรรมการยังไม่ว่าอะไร
หนูว่านางแย่นะ
นี่ครับ นี่ครับอีกแล้วครับ มันติดครับมันติดมวยไทยครับ กลับมาชกมวยไทยดีกว่าโอ้ น่าจะไปได้ไกลได้รุ่นเดียวตะวันฉายด้วย
อีกรอบไม่ได้แล้วนะ
อะไร
ใช่หรือไม่ใช่
ไม่ใช่มัมบาร่านู่น อีกแล้วครับอีกแล้วครับ อีกแล้วครับมวยเข่าลูกของเขาเลย นี่ไปต่อยมวยไทยเจอชาโด้เลย ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วครับพอโดนตัดอาวุธไปแล้วเอา
ไม่ไหวแล้วขา
ยืนรับอาวุธแล้วเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
เอา มารับ ได้จังหวะมารับ เลือกแล้วครับมารับเลือกแล้วเอาลงนะครับ ดีใจแล้ว เอายังสู้ต่อมารับไปโดดชูกล้องไปแล้ว เอ้ย เอ้ย ขาซ้ายเจ็บแล้วเอาลงแล้วทิ้งตัวดีกว่าครับเรียบร้อยครับ
ขา
ฮะ ไม่รู้เหมือนกันวะ ไม่รู้มารัตจะได้โบแดงเท่าไหร่วะ
ผมว่าไม่ได้ค่าตัวมันกินแล้ว เออ เหมือนทาเกรู้อ่ะพี่
ร้องไห้เลยนะน่ะฝั่งนู้นมันร้องไห้เลยนะน่ะ
เชียร์คนไหน
ร้องไห้เลยนะน่ะ ซบเซลจามารีร้องไห้เลยน่ะ
By way of knockout,
เอาไม่ขึ้นมาสัมภาษณ์สักหน่อยเหรอ
ผู้เอกต้องสัมภาษณ์เลย
ใช่มันคู่เอกนะ คู่เอกพระอินเตอร์เลยนะ
คือจัดมาโชว์เฉยๆพี่
ว่าบอสไม่ชอบแน่เลยว่ะ บอสไม่ชอบอ่ะ
เห็นว่าเขายังงงเลยอ่ะ
เออนั่นดิ
เราไม่ได้คนนั้นอ่ะ